นี่ครับทางที่จะไปดูข้างแว่นนะฮะจะเป็นทาง ที่อยู่เยื้องๆกับ วัดเอ่อวัดท่าแอดนะฮะหรือว่าวัดแก้วประเสริฐนะครับทางลงก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะฮะนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น เวิ้งอ่าวทุ่งมหานะฮะสวยงามนะครับ จะเป็นเนินเขาเล็กๆนะฮะลงมานะฮะแล้วก็จะเป็นป่าโกงกางนะฮะ อันนี้ผมอยู่บนรถนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูลิงกันนะฮะลิงเขาก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นะฮะ เป็นลิงแสมนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะฮะวันนั้นลิงเพียบเลยครับ ครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาโยนกล้วยให้นะฮะ รถมาแล้วครับ นี่ครับกล้วยอย่างนี้ครับ ตามมาครับ นี่ครับลิงมาแล้วครับลิงมาแล้ว มาแล้วมา มา นี่ครับลิงเพียบเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับโอ้มาแล้วครับ นี่มาเอากล้วยแล้วครับ นี่ครับผมเตรียมกล้วยมานะฮะเพียบเลยฮะ มา มา เดี๋ยวจอดรถนิดนึงครับ ต้องจอดแอบนิดนึงนะครับ มาแล้วครับ เริ่มให้กล้วยนะฮะ มา มา มากล้วยเร็วฮะ เอาไปแล้วตัวนึงครับ แล้วก็แย่งกันฮะรู้สึกจ่าฝูงตัวนี้ครับมา มา มาลิงมา เร็ว มา เดี๋ยวมีกล้วยนะฮะ โอ้โหตัวนั้นจะกัดเขานะฮะ ดูครับมาแล้วครับ จ่าฝูงไม่ยอมให้ใครเลยฮะ เอาคนเดียวเลยครับจ่าฝูงนะฮะ ตัวเล็กอ่ะตัวเล็กมาตัวเล็กมา มาตัวเล็กมา ลิงเพียบเลยฮะ นู้นอุ้ยมีมีลูกเล็กด้วยตัวเล็กด้วย อ่านี่ครับดูครับ นี่ครับมาแล้วครับนี่ หนึ่งตัวนะฮะ ที่นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทางเอ่อ ทางกายภาพนะครับที่สมบูรณ์ของป่าโกงกางนะฮะ ปะทิวนะ ตัวเล็กมาตัวเล็กมา เล็กมา ที่อ่าวทุ่งมหาของเรานะฮะจะเป็นบริเวณป่าโกงกางติดติดทะเลนะตรงนี้ครับอยู่ตรงข้ามกับ วัดแก้วประเสริฐเลยนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นฝูงลิงใหญ่นะฮะเขาเรียกว่าลิงแสมนะครับลิงพวกนี้จะหากินอยู่แถวๆบริเวณป่าโกงกางนะครับ แล้วก็ เขาจะกินพวกหอยพวกปูพวกปลานะฮะเป็นอาหารนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ชอบพวกผลไม้ด้วยนะครับบนด้านบนนู้นก็มีนะครับนี่ครับ <laughs> เอาไหม <laughs> โยนไปให้นะฮะ อืมนี่ครับ โอ้ตรงนี้มีนะครับ มา มาเร็วมา มา เร็วเอา เร็วเอาตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาก่อนแล้ว นี่ครับตัวเล็กมาแล้ว <laughs> สุดยอดนะครับ อ่าวทุ่งมหานะครับแล้วก็ฝูงลิง เอ่อแสมนะฮะ จ่าฝูงได้ไปหลายลูกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมโยนให้ทางนู้นบ้างนะครับ มีลิงเขาด้วยลิงเขาอย่างนี้มา เร็วมา มา มา ลิงเขามา เร็ว จ่าฝูงมันเนี่ยตรงนู้นจ่าฝูงมันจะกักเพื่อนนะครับผมโยนตรงนี้ดีกว่า ตัวเล็กจะได้กินบ้างนะฮะนี่ครับ จ่าฝูงชอบวิ่งไล่เพื่อนนะฮะไอ้พวกนั้นก็วิ่งหนีนะฮะจ่าฝูงก็ไม่ทันนะฮะเดี๋ยวต้องแจกให้มันทั่วๆ ขายได้แล้วโอ้เดี๋ยวข้างบนนะเดี๋ยวโยนให้นะอ่ะเอาโยนให้ ปึ๊บ เอาแล้วครับได้แล้วครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับได้แล้วก็วิ่งหนีกันนะฮะ พอได้แล้วก็วิ่งหนีกันนะครับ อะไรมามา เดี๋ยวผมจะลงไปลุยนะฮะ เร็วมา มา เร็วมาเอาเร็ว เร็วเอาเอาไม่ต้องกลัวมาเอา ไม่ต้องกลัวมาเอาเลย มา เร็วมาเอา เอาเร็วนี่ <laughs> มันกลัว ลิงกลัวนะฮะ ได้แล้วครับ ไม่ต้องกลัวครับผมเตรียมมาหลายหวีนะ นี่นะครับ เอา มาเร็วเอา ทำให้จะได้กินนะฮะ มาเร็วเอา เอา อยู่ใกล้ๆกล้องหน่อย เอาเร็วนะ สนุกดีครับ ไปไป ไป มา มาเร็วมา เร็วมา มา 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 มาเร็วยาว เอาเร็ว เอาเลยเอาเลย กลัวอะไร ไปเอา ไปเอาเลย เร็วไปเอา เยอะเลยครับ นี่เหลืออีกสองลูกเดี๋ยวให้ซูก้ากินนะฮะโอ้โหเยอะมากเลยครับนี่ครับสำหรับฝูงลิง เอ่อแสมนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากนะฮะที่นี่นะครับ อยู่ที่อ่าวทุ่งมหานะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับก็เพื่อนๆถ้าอยากมา ก็ติดต่อมาได้นะครับที่ SunitJo Travel นะฮะหรือว่าจันทิมารีสอร์ทนะครับพามาดูได้นะครับสำหรับฝูงลิงนะฮะแล้วเราจะมาให้อาหารกล้วย มาให้อาหารลิง กันที่นี่นะครับโดยเอากล้วยหรือว่าผลไม้ต่างๆนะฮะมาให้พวกเขากินกันนะฮะ นี่ครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของSunitJoที่ ที่ได้มาตรงนี้นะฮะ นี่ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ สุดยอดครับฝูงลิงครับ อ่ะอ่ะเนี่ย อ่ะ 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 เออเอา อ่ะ เอาสิเอาสิเอาสิ นี่เอาสิ เร็วไปเอา เอามาเอา เอาเลย นะ มันกลัวนะมันกลัว เดี๋ยวนี้มันกลัวนะ เอาเลยเอาเลย เอาเลยอ่าอ่าอ่าแย่งกันใหญ่เลยโอเคนะครับ นี่ครับความน่ารักของฝูงลิงนะฮะสุดยอดครับ กับSunitJo Travel Channel ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ